ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สองของเรื่องการดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้หมอพูดถึงเรื่องคร่าวๆนะครับว่าภาวะพาร์กินสันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นใน ผู้ป่วยสูงอายุเสมอไปก็อาจจะ เป็นในผู้ป่วยอายุน้อยก็ได้นะครับมีผลต่อคุณภาพชีวิตแน่ๆอยู่แล้วทั้งตัวคนไข้เองแล้วก็ตัวญาติผู้ดูแลนะครับโรคนี้มันเป็นโรคที่มีการดำเนินโรคไปเรื่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับไม่จะไม่ใช่ว่ารักษาด้วยการใช้ยาแล้วจะควบคุมอาการได้ทั้งหมดนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเราแค่สังเกตว่าจะมีอาการแค่สั่นเฉยๆแค่นั้นเองเวลาที่ขยับไปทำอะไรเนี่ยอาการสั่นก็จะลดลงไปแต่ที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ยาดีขนาดไหนก็ตามไม่ว่าเราจะใช้ยาดีขนาดไหนก็ตามเขาพบว่าใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะมีความมีข้อจำกัดแล้วนะครับในเรื่องของการลุกเดินนะครับการใช้ชีวิตประจำวันการรับประทานอาหารอะไรแล้วก็ตาม เป็นมากๆถึงกระทั่งว่ากินยาครบขนาดโดสของมันแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาอาการที่เกิดขึ้นที่ควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นการรักษาดูแลของพาร์กินสันเนี่ยให้มองว่ามันมีอยู่สองด้านด้วยกันนะครับด้านหนึ่งก็คือด้านของการใช้ยา อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการป้องกันแล้วก็การดูแลคุณภาพชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นตามมาใช้คำว่าแน่ๆเลยนะครับโอเคแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมอจะ concern นะครับก็คือเรื่องของเอ่อท่าของเขานะครับสังเกตว่าเวลาที่ เอ่อจะแนะนำจริงแล้วเนี่ยกระดูกสันหลังของเขาเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเป็นพาร์กินสันเนี่ยเรานึกถึงคนไข้นั่ง ลงวีลแชร์นานๆแล้วก็หลังเนี่ยก็จะค่อมนะครับหลังจะค่อมเหมือนแล้วก็คอเนี่ยก็จะหน้าเนี่ยศีรษะก็จะงุ้มมาหน้าก็คือเหมือนหลังค่อมๆนี่แหละทีนี้ถ้ามันเป็นนานๆปุ๊บเนี่ยนะครับเจ้ากระดูกหลังเนี่ยก็จะติดแบบค่อมแบบ ถาวรเลยคือไม่สามารถขยับได้เพราะฉะนั้นการดูแลเบื้องต้นที่เรา ทันทีที่เรารู้ว่าเป็นเป็นพาร์กินสันเนี่ยจะต้องดูแลเรื่องของกระดูกสันหลังส่วนอกอย่างมากมากเลยนะครับซึ่งหมอก็จะเล่าต่อไปว่ามันจะมีท่ากายบริหารอย่างไรนะครับ เอ่อจริงๆแล้วภาวะของพาร์กินสันเนี่ยนะครับมันจะก็จะขึ้นขึ้นลงลงอาการเนี่ยจะ on and off ก็คือขึ้นขึ้นลงลงนะครับบางบางช่วงเวลาเป็นวันๆหรือเป็นนาทีด้วยซ้ำนะครับผู้ป่วยเนี่ยเดินได้ปกติไม่สั่นไม่อะไรเลยแต่ในช่วงเวลาข้ามไปไม่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะแข็งแข็งทั้งตัวแล้วก็เดินไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเราจะต้องสื่อสารกันอย่างมากๆเลยสำหรับผู้ดูแลแล้วก็ตัวคนไข้เองว่าการออกกำลังนะครับและการป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มีความสำคัญมากพอๆกันกับการใช้ยาพอๆกันกับการใช้ยานั่นเองนะครับ หมอจะ concern จะเล่าจะให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับของกระดูกสันหลังเนี่ยทั้งก้มแล้วก็เงยทั้งก้มแล้วก็เงยแล้วก็ทั้ง บิดตัวเอียงซ้ายเอียงขวานะครับหรือการหมุนตัวเพราะว่าต่อต่อไปเนี่ยเวลาผู้ป่วยเนี่ยเดินไปในระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการหมุนตัวนะหมุนตัวกลับตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผลที่เกิดขึ้นตามมาจากเอ่อเอ่อการใช้ยาแล้วก็การดำเนินของโรคไปนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เข้ากับสังคมนะครับแล้วก็มีอาการซึมเศร้าตามมาด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ เอ่อในกรณีของเรื่องของมือสั่นก่อนมีคนไข้ถามว่าในกรณีที่สั่นสั่นสั่นเนี่ยเราจะแก้ไขมีการบริหารอย่างไรเอ่อเขาบอกว่าอันนี้ให้ใช้ยาครับนะการสั่นเนี่ยให้รักษาด้วยวิธีการใช้ยานะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตให้เครดิตกับหนังสือ Will เอ่อ Therapeutic Exercise ของ William and Wilkins ด้วยนะครับที่ขออนุญาตเอาภาพนี้มาประกอบ จริงๆแล้วถ้าเมื่อกี้หมอให้ความสำคัญกับเรื่องของกระดูกสันหลังใช่ไหมครับเวลาผู้ป่วยเนี่ยเป็นนานๆเนี่ยนะครับหลังก็จะค่อมไปแล้วก็ไหล่เนี่ยก็จะห่อไปข้างหน้าแล้วก็ตกลงอันนั้นวิธีการก็คือว่าเราอาจจะหาลูกบอลใหญ่ๆนะครับมาให้ผู้ป่วยเนี่ยโอบนะครับมาโอบเสร็จแล้วก็ให้โน้มตัวไปหน้านะครับโน้มตัวไปหน้านี่มันแปลว่าทำให้เจ้ากระดูกสันหลังเนี่ยนะครับมีการโน้มตัวงอไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็คล้ายๆกับว่ากดตัวเนี่ยลง นะครับโน้มตัวไปหน้าแล้วก็กดตัวลงก็คือทำให้ไหล่เนี่ยยกขึ้นนะครับทำให้ไหล่ยกขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเขาเรียกว่า ชายโครงนะครับช่องในซี่โครงเนี่ยมันมีการ ขยายตัวหรือแบะตัวออกก็ทำให้ความจุของปอดเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง นะครับในลักษณะแบบนี้ก็คือว่าเราอาจจะให้ผู้ช่วยเนี่ยนะครับ ดันตัวหรือไกด์คนไข้เนี่ยให้โน้มตัวไปหน้านะครับโน้มตัวไปหน้าโดยที่ เขาเนี่ยเป็นตัวรองลูกบอลนะครับจะทำให้ตัวกระดูกสันหลังเนี่ยมันงอไปหน้าได้นะครับแล้วก็กดตัวลงมาแบบนี้นะหัวไหล่ก็จะยกขึ้นนะครับอ่าอันนี้คือท่าหนึ่งแต่ถ้าเราไม่มีลูกบอลตัวนี้ใหญ่ๆนะครับเขาก็พบว่าเราอาจจะใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นไม้ไม้ค้ำในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ไม้ค้ำอย่างเนี้ยมันก็มีข้อเสียก็คือว่ามันก็คลอนนะครับโอนไปโอนมาก็ระวังผู้ป่วยเนี่ยล้มได้นะครับสังเกตไหมครับว่าทำให้ตัว หัวไหล่เนี่ยเขายกขึ้น เป้าหมายของเอ่อ การบริหารตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้ไหล่เนี่ยยกสูงขึ้นได้แล้วก็หลังไม่ค่อมแล้วก็มีความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ จริงๆมันก็จะมีท่าบริหาร สปายคือท่าบริหารกระดูกสันหลัง ก็คือเราจะบริหารกระดูกสันหลังเนี่ยซึ่งหมอก็จะทำเป็นคลิปต่อไปก็คือการบริหารกระดูกสันหลังเพื่อไม่ให้เกิดการหลังค่อมอย่างถาวรไม่ให้หลังค่อมอย่างถาวรในท่านั่งในท่านั่งนะครับขออนุญาต แสดงในคลิปที่สามคลิปต่อไปนะครับ